บริเวณ area ที่คุณเปิดเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าร้านคุณอยู่ตรงไหนแบรนด์คุณจะแข็งอยู่ตรงนั้น คุณไม่ควรที่จะไปเปิดข้ามไปเลย เอาว่าที่ต่อจากแบรนด์คุณ เพราะว่าฐานลูกค้าคุณมีอยู่แล้ว นะครับ มีหลายธุรกิจที่เข้ามาประเทศไทยแล้วก็ประสบความล้มเหลวก็เรื่องแบบนี้นะครับ อันหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างอาจจะไม่เกี่ยวกับธุรกิจอาหารอย่างปิโตรนัสเนี่ยเข้ามาปุ๊บ มีไม่กี่สาขา มีในกรุงเทพไม่กี่สาขาไปเปิดนู่นไอ้ใต้ แถวไอ้นั่นสาขาหนึ่งเหนือสาขาหนึ่งตะวันออกสาขาหนึ่งสุดท้ายเจ๊งครับ งั้นการเปิดเนี่ยผมอยากจะต่อจากที่ร้านแรกที่คุณแข็งอยู่แล้ว ให้เป็นใยแมงมุมคุณจำไว้เลยเจ็ตนี่ทำอย่างนี้นะฮะ เจ็ตเนี่ยคุณสังเกตว่า ในเมืองนี่เขาไม่เปิดเลย เขาจะเปิดเอาวงแหวนรอบนอก คือเขาศึกษามาแล้ววงแหวนรอบนอก traffic เยอะกว่า 2 ที่ดินถูกกว่า 3 คุณเปิดด้านในคุณไปแข่งไอ้พวกยักษ์ใหญ่พวกที่มีอยู่แล้วเนี่ยคุณเสร็จ งั้นจากการที่เขา study อย่างดีเนี่ยนะฮะ เขาก็จะเปิดวงแหวนรอบนอก แล้วเขาเปิดเป็นคู่ๆเลยคุณสังเกต การปั๊มเจ็ตที่เปิดเป็นคู่เนี่ยมันทำให้แบรนด์คุณเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยแข็งแกร่ง คุณไปแล้วคุณก็จะเห็นแบรนด์ ผมเนี่ยสมัยก่อนที่เข้าเจ็ตเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าไอ้บริษัทเนี่ย ทำไมมันถึงประสบความสำเร็จ จริงๆเจ็ตขายธุรกิจนี่ไม่ใช่ว่าประสบความล้มเหลวนะฮะ สมัยก่อนที่เจ็ตที่ขายธุรกิจเนี่ยเพราะว่าเขาไปทำ upstream upstream ก็คือโรงกลั่นเนี่ยกำไรมหาศาลในขณะนั้น ในขณะที่น้ำมันเนี่ยเขากำไรน้อยนะค่าการตลาดอยู่ประมาณบาทหนึ่งซึ่งเขาไม่คุ้มกันพอเขาไม่คุ้มกันเขาขายธุรกิจเขากะว่าจะขายคือผมผู้บริหารอาจจะคุยนิดนึงว่า 6,000 ล้านปตท.ซื้อไป 9,000 กว่าล้าน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ location เนี่ยผมให้ข้อแนะนำว่า เริ่มต้นจากร้านที่คุณมีก่อน แล้วก็เข้าไปต่อจากร้านคุณนะจุดแข็งก็คือสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอย่างนั้น ข้อที่2เนี่ยผมอยากจะแนะนำว่า จำนวนที่คุณเปิดเนี่ยคุณต้องคำนึงถึง ความสามารถของพนักงาน นะครับ ความหมายถึงความสามารถของพนักงานหมายความว่าร้านที่1เนี่ยคุณจะเปิดสาขาที่2เนี่ยร้านที่1เนี่ย คุณต้องมีพนักงานจำนวน1เท่าครึ่ง เพื่อที่จะเปิดร้านที่2ถ้าคุณไม่มีจำนวน1เท่าครึ่งเนี่ย คุณจะเอาร้านที่ เอาคนที่ใหม่เข้าไปเนี่ยคุณจบเลยร้านที่2โดยหลักการบริหารของธุรกิจ International Brand เนี่ยเราใช้คนเก่าไปเปิด เช่นผู้จัดการร้านที่คุณมีอยู่แล้ว เราอาจจะใช้ผู้จัดการร้านเนี่ยไปเปิดร้านใหม่ เพราะร้านผู้จัดการคนที่2เนี่ยเขาอยู่ที่นั่นร้านเดิมเขารู้อยู่แล้ว แต่ส่วนมากเราไม่เราจะเปิดผู้จัดการร้านเราจะไว้ที่เดิม เราจะเอาคนเล็กๆไปไว้ข้างนอกผิด ในหลักการบริหารเนี่ยเราจะใช้ผู้จัดการเนี่ยไปเปิดร้านใหม่หมด นะครับ เพราะว่าก่อนที่จะเปิดเนี่ยเราจะ เทรนระดับรองลงมาเนี่ยคือในขบวนการการ พนักงานเนี่ยเราจะมีเป็นขั้นๆไปเลยนะฮะผู้จัดการรองผู้จัดการหัวหน้าพนักงานนะครับงั้นเราต้องคำนึงถึงจำนวนพนักงานด้วยว่าเราจะผลิตเนี่ยเพียงพอไหม นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราจะเปิดจาก1เป็น2เป็น3เราจะไม่กระโดดจาก2เป็น10ทำไม่ได้ผมบอกเลยทำไม่ได้เพราะว่าคุณทำได้แต่คุณไม่มีคุณภาพ คุณจะเห็นว่าบางคนเนี่ยมีเงินแล้วก็เฮ้ยผมต้องการเปิดอย่างนี้เลย30 50ภายใน ปีหนึ่ง2ปีนี่ได้แต่พูดนะเปิดมาก็เจ๊งผมบอกคุณได้ แต่พอคนเปิดเนี่ยมาถึง10สาขา20สาขา10สาขาเนี่ยคุณจำไว้ คุณจะเปิดได้เป็น20สาขา เพราะคุณเอาจาก1เนี่ยแตกเป็น2แต่ละร้านนี่คือสิ่งที่ผมแนะนำงั้นปัจจัยที่จะเปิดเนี่ยการเปิดร้านเนี่ยผมก็คิดว่าจำนวนขึ้นอยู่กับ2ปัจจัยว่าใกล้ร้าน1ใกล้ร้านคุณ2ก็คือในเรื่องของการเทรนพนักงานคุณในการที่จะ ดำเนินการ ร้านต่อไปครับ
ครับ ฟังดูเหมือนว่าเรื่องเงินทุนเนี่ยเป็นเรื่องรอง ถ้าเกิดว่ามั่นใจแล้วและวิธีการหรือว่า concept ชัดแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะ
ผมว่าเรื่องเงินทุนเนี่ยนะ ผมว่าถ้าคุณชัดเจนเนี่ยหนึ่งคุณใช้เงินทุนคุณก็ได้หรือคุณก็ไปกู้ก็ได้
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะ
เอาเงินคนอื่นมาช่วยลงทุนก็ได้
เพราะว่าเงินทุนมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
มันเป็นวิธีการว่าคุณจะบริหารยังไงให้มีประสิทธิภาพมากกว่า
ครับ
นะครับ ประสิทธิภาพนี่สำคัญคุณต้องแบบที่พูดอะคุณต้องรู้มันรู้เคล็ดลับมันเคล็ดลับในเรื่องการทำธุรกิจที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดวันนี้คุณก็เริ่มเข้าใจแล้วเอางี้ดีกว่า
ครับ
คุณอาจจะไม่เข้าใจแต่คุณเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยทำธุรกิจต้องเป็นแบบนี้นะ
ครับ
คุณเริ่มรู้แล้ว
อาจารย์ท็อปเสริมไหมฮะ
ขออนุญาตเสริมอาจารย์มีนิดหนึ่งที่บอกว่า ร้านที่หนึ่งเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราเปิดร้านที่สองเนี่ยถ้ามันเป็นใยแมงมุมมันอยู่ใกล้มันก็ดีเพราะว่าอะไรเราจะได้เปรียบในเรื่องของโลจิสติกเรื่องของการขนส่ง แต่ถ้าอย่างที่บอกคือคุณเปิดสีลมไปเปิดอีกที่รามอินทรา มัน location มันอาจจะดีถูกต้องเลยดูหลักการดูการประเมินผลแล้วว่าลงทุนยังไงก็คุ้มแต่เวลาที่คุณมีปัญหาเรื่องของพนักงาน ที่อาจารย์วีเรียนก็คือเท่าครึ่งหมายว่าไงฮะหมายความว่าในตลาดปัจจุบันเนี่ยอัตราการลาออกของพนักงานเนี่ยมันอยู่ที่140บวกบวก หมายความว่าเข้ามา100ออก140ไม่เข้ามา100ออก40นะฮะ โรลลิ่งของมันคือเข้า100ออก140สุดท้ายคนมันไม่มี ถ้าเราไม่มีจำนวนคนที่มากพอเวลาสาขานี้มีปัญหาน้องช่วยไปรามอินทราหน่อยพี่จะไปทำไมบ้านอยู่นู่นสีลม อ่ะน้องจ่ายค่ารถสุดท้ายเราก็ มันอยู่ไม่รอดเพราะอย่างเงี้ยเพราะเราต้องจ่ายเพิ่มจากที่มันควรจะเป็น
ครับ
ดังนั้นในขบวนของการที่เราสอนเนี่ยเราก็จะสอนวิธีการ recruit คนยังไงซึ่งเดี๋ยวก็คงว่ากันต่อไปนะครับแต่ว่าการที่สาขามันอยู่ข้างเคียงหรืออยู่ใกล้อย่างที่ที่อาจารย์มีเรียนคือ
ครับ
branding มันได้เพราะลูกค้ารู้จัก ผมเคยมีประสบการณ์ไปทำโปรเจกต์ให้กับโรงพยาบาล พญาไท นะครับมันเกิดจากผลวิจัยว่าลูกค้าที่มาพญาไท2ลูกค้าส่วนใหญ่บ้านอยู่ตรง รัตนทิเบศ เขาก็อยากจะไปเปิดศูนย์การแพทย์ที่รัตนทิเบศ ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไม เขาบอกว่าจากผลวิจัยบอกเลยว่าลูกค้าที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่ traffic มาจากตรงนั้น นะครับผมก็ถามต่ออีกว่าแล้วที่เขามาเนี่ยเขามาวันธรรมดาหรือมาวันหยุดตั้งใจจะมาหาหมอคนนี้ไหมหรือมา general ทั่วไป โอ้ยชัวร์เลยเนี่ยทำลงทุนไปเฉพาะก่อสร้าง10ประมาณ10ล้าน เตียงฮีล่อมเตียงฮีล่อมเนี่ยที่เป็นเตียงไฟฟ้าตวงเป็นล้านสั่งกันตะบี้ใบติดกฎหมายปัญหาอีกจะเปิดศูนย์การแพทย์จะต้องมี slope รถพยาบาลขึ้นได้ไปเสร็จลงทุนไปประมาณ40ล้านเปิดไปได้6เดือนปิด เพราะอะไรเพราะลูกค้าไม่ไปลูกค้าก็กลับมาที่เดิมเพราะว่าเขามาทำงานแถวนี้เขาก็หาแถวนี้แต่คุณไปถามบ้านอยู่ไหนผมก็ไป mark บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่เฮ้ยตรงนี้มีลูกค้าไปเลย ถูกไหมสุดท้ายอยู่ไม่รอดดังนั้นการที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยมันเป็นการช่วยในเรื่องของโลจิสติกส์ส่วนหนึ่งเรื่องของการ move พนักงานไปช่วยส่วนหนึ่งการที่มีพนักงานจำนวนมากพอที่จะขยับ นะเราทำงานในแง่ของการ food เนี่ยเราไม่เคยให้ผู้จัดการร้าน ใหม่ หรือ ระดับ assist ที่จะโปรโมทขึ้นไปอยู่ร้านใหม่แม้แต่คนเดียว เพราะไปแล้วพังตลอด ประสบการณ์น้อยเราจะเอาคนเก่า move ไป นะพอไปถึงเนี่ยต้องไปดูแล้วคู่แข่งเป็นใครอยู่ตรงไหนตรงไหนมีร้านน้ำแข็งที่จะส่งน้ำแข็งได้แล้วเกิดไอ้นี่ขาดจะไปตรงไหนไอ้หมูขาดต้องไปซื้อตรงไหนนะฮะนมขาดต้องไปซื้อตรงไหนเขาต้องไป survey มาทั้งหมดเลย พอมีปัญหาขึ้นปุ๊บเขาจะรู้ นะครับอันนี้ก็คร่าวๆ
ครับ และอีกคำถามหนึ่งยอดฮิตก็คือว่า เราจะเลือก location อย่างไร เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงคำว่า destination ร้านเราไป destination หรือเปล่านะครับ ห้างก็มีมาชวน community mall ก็น่าสนใจนะก็ดูเก๋ดีเราควรเลือก location แบบไหนอาจารย์พิจารณาจากอะไรจากว่าร้านเราร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ควรเข้า community mall หรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ผมว่ามันก็ดีทั้งคู่นะ
ครับ
ก็ ในเรื่อง คุณเห็นร้านอาหารส่วนมากเข้า community mall หรือเป็น mall ใหญ่ๆ อย่างหนึ่งก็คือก็จะเปิดเป็น stand alone ข้างนอกคำว่า stand alone ก็คือเปิดแบบร้านห้องแถว2ห้องข้างนอก นะครับไม่อยู่ใน community mall หรือว่าตอนนี้ อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะนิยมกันก็คือเปิดใน ปั๊มน้ำมัน ซึ่งค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ งั้นในรูปแบบของการเปิดร้านเนี่ยก็คือเปิดใน mall ใหญ่ๆ เปิดใน community mall หรือเปิดเป็น stand alone ที่ สองห้องแถว หรือเปิดในปั๊มน้ำมัน นะครับ ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาของตัวแบรนด์ตัวนั้นว่าตัวสินค้าตัวนั้นด้วยเหมือนกันว่ามีความเหมาะสมยังไง นะครับ เช่นคุณจะเปิด ตัวที่สินค้าที่มัน อย่างเช่นทันสมัยหน่อยอะไรหน่อย คุณก็ต้องเลือกเปิด ในช้อปปิ้งหรือ community mall นะครับ ของแฟอาหารที่เป็นแฟชั่น อย่างผมยกตัวอย่าง แฟชั่น อย่างผมยกตัวอย่าง นี่ผมยกตัวอย่าง เอสพลานาด โทษนะฮะไม่รู้ใครทำในเอสพลานาดฮะแต่ว่าผมกำลังจะพูดข้อเท็จจริง ไม่ได้ว่าจะนั่นนะฮะว่า ขณะนี้มันก็เขาเรียกอะไร มัน run down เนื่องจากคู่แข่งขันเนี่ยมันเยอะ คุณจะเห็นว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยขายก็จะไม่ค่อยดี ทั้งภาวะเศรษฐกิจนะครับ แต่มันมีร้านหนึ่งมาเปิด มันชื่อชลบุรี ไม่รู้ใครในห้องนี้ไปบ้างวะฮะ มีใครไปกินที่ชลบุรี เป็นร้านไก่ทอดสไตล์ของเกาหลี นะ ผมก็บอกว่าไอ้นี่มันจะบ้าเหรอนี่มันห้างนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะอะไรเงี้ยนะ แล้วมันทำไมไม่เปิดที่อื่น ปรากฏว่า คุณไปทีไรมันก็เที่ยงเนี่ยมันเต็มตลอด แต่ร้านอื่นขายไม่ได้ แต่ร้านมันเต็มตลอด เพราะมันการทำตัวสินค้ามันเนี่ย ไก่ทอดก็คือ KFC ใครมาแข่ง KFC เจ๊งหมด แต่แบรนด์มันเข้ามาเนี่ย ผมว่ามันขายหลายเดือนแล้วนะ ขายประมาณเดือนหนึ่งเกือบ2 ล้าน คือไก่ทอดมันสไตล์คือแบบมีรส เปรี้ยวรสหวานนะครับ มันจะไม่เหมือน KFC อย่างเดียว KFC ก็จะออกเค็มแล้วก็ออกมาไอ้กรอบๆ และการเลือกมันสมมติว่าคุณเข้าเมนูร้านเขาเนี่ยนะฮะ คุณจะเลือกไก่กี่ชิ้น คุณจะเลือกเครื่องเคียงอะไรก็ได้ คุณจะเลือกเครื่องดื่มอะไรก็ได้ ราคาแบบนี้ สมมติว่า300นะฮะ หรือ250 คุณเลือกไก่แบบนี้ คุณเลือกเครื่องเคียงแบบนี้ คุณเลือกเครื่องดื่มอะไรก็ได้ คือการธุรกิจเขาเนี่ยมันตอบโจทย์ผู้บริโภค แล้วก็รสชาติแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันตอบยากว่า เฮ้ยคุณจะเปิดในมอลหรือไม่ในมอลถ้าคุณใช่อะถ้าคุณใช่อะเอางี้ว่า แล้วสินค้าคุณทันสมัยใช่ไหมฮะ คุณก็เปิดในมอลได้ แบบมีอันหนึ่งที่ผมพูด ร้าน ลาวยวนในแฟชั่นที่ผมชอบยกตัวอย่างอยู่ตลอดเวลาอยู่ชั้นหนึ่งตรงกลางห้องเดียวขายเดือนหนึ่ง2 ล้านกว่า ขายอาหาร ส้มตำอีสานแบบมีอาหารเวียดนามผสมด้วยขายเดือนหนึ่ง2 ล้าน2 ล้าน ในขณะชั้นบนเนี่ยขายพวกส้มตำอะไร 4-5 ล้านขายไม่แต่ว่า แต่ร้านนี้มีบุคลิกการตกแต่งร้านเองก็ดี พนักงานก็ดีการต้อนรับก็ดี นะฮะการหลายๆอย่างเข้ามาเนี่ย เอางี้ดีกว่าเขาเปิดมา 4-5 ปีผมไปทุกครั้งเนี่ยผมต้องเข้าคิวแล้วก็ไม่ได้กินเขาสักทีหนึ่ง ผมยอมรับสารภาพเลยว่าวันนั้นผมไปกับคุณสุภักดิ์แล้วเขารู้จักเจ้าของร้านผมเพิ่งได้กินครั้งแรกใน4 ปีเนี่ยนะ เอาคุณลองไปดูเลยแฟชั่นชั้นล่างลาวยวนเนี่ยนะวันนี้ก็ยังเต็มอยู่ ผมยกตัวอย่างที่มัน อะไรที่มันเคสที่มันน่าสนใจจริงๆว่า อาหารธรรมดาแต่คุณทำให้มันไม่ธรรมดา โดยที่คุณใส่บรรยากาศในร้านคุณใส่บริการคุณใส่ ambient คุณทำเรื่องรสชาติมัน ผมถามผมเหมือนกินรสชาติก็เหมือนร้านอื่นแต่ว่าทุกคนอยากกินร้านนี้เพราะว่าแบบที่ผมกลับมาพูดนะคือว่า ประสบการณ์การทานที่ดีอ่ะกินแล้วมีความสุข กินแล้วมีความสุข นะครับ งั้นจะตอบว่าในเปิดในมอลเนี่ย ในระยะนี้ผมก็คิดว่ามันมีโอ้โหคู่แข่งเยอะมากค่าเช่าก็สูง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกตรงนี้เนี่ย คุณต้องแน่ใจว่ารูปแบบคุณใช่ นี่คือข้อที่1ข้อที่2ถ้าคุณ stand alone เนี่ย มันก็ไม่ใช่มันก็โอ้โหเปิดมาแล้วคน traffic ก็น้อยอะไรก็น้อย นะครับ แต่ stand alone หลาย stand alone เนี่ยผมบอกได้เลยว่าขายดีไม่รู้เท่าไหร่ นะขายดีมากเลยถ้าคุณเข้าใจ
ค่าเช่าถูกด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะ
ค่าเช่าถูกกว่าด้วย
ค่าเช่าถูกกว่าด้วย
ครับ
แต่ stand alone เนี่ยคุณต้องมีที่สิ่งที่คุณไม่ควรพลาดเลยที่ผมพูดนะต้องมีที่จอดรถ ถ้าคุณไม่มีที่จอดรถนะคุณจบ แต่ stand alone เนี่ยมันก็ trade กันก็คือคุณคนเดียวที่อยู่ตรงนั้น แต่คุณคนเดียวที่ถ้าคุณมี traffic หรือมี customer for life คุณไม่ต้องไปห่วงมันแล้ว คุณเชื่อผมเลยทุกครั้งเขาต้องมาหาคุณ ภาษาอังกฤษเขาเรียก destination น่ะ
ครับ
ให้ทุกครั้งที่เขาเข้ามากินแล้วคุณประทับใจกลับไปเขาชวนอีก3คนมาอีก3คนมาเนี่ยมันจะแตกไปเรื่อยๆมันเหมือนเป็น network ถ้าคุณคิดว่า คุณสามารถบริหารมัน ได้ดีนะฮะ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือในปั๊มน้ำมัน นะครับ ผมเปิด AW เนี่ยสาขาแรก ใน Jet Jiffy นะครับ เมื่อ 18 ปีที่แล้ว วันนี้ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้เขานะฮะกลับมา ไม่น่าเชื่อ 10 กว่าสาขาที่ผมเปิดอยู่ก็ AW เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเจ้าของเป็นมาเลเซียไม่เคยสนใจ แต่ตัวมันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองนะครับผมบอกได้เลยว่าโดย location ผมก็ไปเปิดหลังจากนี้คุณไปเปิดตอนนี้ไปเปิดในปั๊มปตท.ที่กม. 35ผมว่ามีร่วม15แห่งมั้งมีแมคโดนัลด์มี KFC ทุกคนไปเปิดหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยในปั๊มน้ำมันเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ น่าสนใจเข้าไปเปิดเพราะว่าค่าเช่าไม่แพงข้อที่1ข้อที่2คุณจำไว้เลยว่ามีที่จอดรถ
ครับ
ปั๊มน้ำมัน คุณจะเห็นว่าตอนนี้คุณเข้าไปกินในมอลล์เนี่ยคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีกว่าคุณจะจอดรถได้แล้วคุณเข้าไปกิน งั้นตัว stand alone กับตัวปั๊มน้ำมันก็เป็นทางเลือกตัวหนึ่ง ลงทุนน้อยกว่า นะครับเช่น เราบอกว่า ผมยกตัวอย่างอันหนึ่งว่า ผมเปิดในปั๊มเชลเนี่ยเอางี้ดีกว่าร้านไอ้ดูเล็กๆเนี่ยนะ คุณจะไม่เคยคิดเลยว่าผมเปิดแถวมันมี เชลที่มาบข่าระยองเนี่ยเล็กๆตำบลเล็กๆขายเดือนหนึ่ง300,000 กว่า กำไรเดือนละแสน ผมบอกว่าให้ผมพอขอสัก5สาขาผมก็จบแล้วล่ะชีวิตผมคงไม่ได้มานั่งพูดอย่างเงี้ยนะ5สาขา500,000ไม่ผมก็เลยพูดบอกคุณว่า คุณต้องมีที่ที่คุณจะลงอย่างนี้ดีกว่าแล้วคุณต้องตัวสินค้าคุณเนี่ยบางทีคุณไปปตท.หมดเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะเพราะว่าคุณมี10หางอย่างนี้ดีกว่า แต่ถ้าคุณมีหนึ่งในเชล คุณ enjoy อยู่คนเดียว นะโดยที่ว่าคุณมีอยู่หนึ่งในอาจจะซัสโก้ก็ได้หนึ่งในบางจากก็ได้ นะ นี่ผมพูด เพราะว่าประสบการณ์การในเปิดปั๊มน้ำมันเนี่ยผมรู้ดีที่สุดเพราะว่าผมเป็นคนเริ่มต้นตั้งแต่แรกในเรื่องของ location เนี่ย
ครับ
ผมเองก็ให้ข้อคิดว่า ผมคิดว่ามันดีทั้งหมดอะแหละเพียงแต่ว่า
ครับ
เราจะเลือกลงตรงไหนให้มันเหมาะสมกับ ตัวเราและเป้าหมายเรามากกว่านะครับ
ครับ สำหรับ ท่านเป็นเจ้าของร้านที่ stand alone คือขายในซอยขายในหมู่บ้านแล้วก็เข้มแข็งพอสมควรและอยากขยายสาขานะฮะอยากยิงคำถามนี้อาจารย์ท็อปว่าอาจารย์ท็อปได้ขยายสาขามาเยอะนะครับ ร้านที่เข้มแข็งในชุมชนเนี่ยเวลาจะขยายสาขาเนี่ยควรจะต้องทำยังไงฮะ
คือเมื่อกี้ที่อาจารย์เรียนที่อาจารย์วีเรียนเนี่ยนะครับ คือนอกจาก location เราจะไป mall หรือจะไปอะไรก็ตามเนี่ยนะครับบางทีเราต้องศึกษาก่อน ในแง่ความคิดผมบางครั้งนะ สินค้าที่คุณขายคุณขายใคร นะครับถ้าคุณขายคนทำงานแล้วคุณไปเปิดในแหล่งที่มันไม่ใช่อ่ะ ต่อให้คุณดีขนาดไหนลดครึ่งราคามันก็ไม่มีคนกิน ถูกไหมครับมันไม่มีคนกินนะ อันที่สองเรื่อง location ถ้าคุณไปอยู่ใน mall มีใครเคยไป ห้างเซ็นทรัลบ้าง คนจะคงจะเคยไป นะครับเซ็นทรัลสมัยก่อนกับเซ็นทรัลสมัยนี้มันไม่เหมือนกันมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณไปปัจจุบันเซ็นทรัลปัจจุบันเนี้ยคุณเดินชั้นอะไรก่อนครับ ชั้นหนึ่ง แล้วขึ้นชั้น 5แล้วชั้น 6 เสร็จแล้วกลับบ้าน แล้ว 2 3 4 มันหายไปไหนครับ มันเป็น pattern แล้วนะฮะ ถ้าคุณไปดูดีๆนะ มาชั้น 1 ก็จะมีลานโปรโมชั่น มีร้านอาหารบ้าง เสร็จปุ๊บคุณจะหิวคุณก็ขึ้นไป ชั้นนี้เป็นร้านอาหาร 5 food court ไป 6 กินเสร็จไม่เดินแล้วเมื่อยกลับบ้าน ให้คุณไปอยู่ชั้น 2 ครึ่งราคาคุณไปไหมครับ ดังนั้น ในมอพวกนี้เราก็ต้องไปศึกษา 1 ลูกค้าเราเป็นใคร แล้วจุดที่เราไปเนี่ยมันมีกลุ่มลูกค้าเราอยู่ไหม ถูกไหมครับดังนั้นที่อาจารย์มีพูดก็อยู่คนเดียวขายได้แค่ 300,000 ก็กำไรแล้ว นะครับ เพราะว่ามันไม่มีคู่แข่ง มันเป็นจุดที่คนต้องผ่าน นะครับ ที่อาจารย์เรียน AW ที่กม35 มันอยู่มานานมากแล้ว เพราะแตะก่อนตรงนี้มันเป็น destination ที่อาจารย์พูด คือใครจะออกต่างจังหวัดไปสายใต้ตรงนั้นต้องผ่านปั๊มนี้ แต่ก่อนคือปั๊มเจ็ต ถูกไหมอาจารย์ เป็นปั๊มเจ็ต แล้วเจอที่ไหนเจอปั๊มเจ็ตเติมน้ำมันเสร็จแล้ววิ่งยาวไปเจอกันหัวหิน ไปเจอกันเพชรบุรี มันกลายเป็น destination หลังจากที่ เหตุการณ์ผ่านไปปตท.เข้าไป take over เสร็จปุ๊บ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ปตท.ก็มีการปรับ ให้เป็น premium grade ของปั๊มนี้ เพราะมันเป็นปั๊มเดียวในเส้นพระราม2ขาออกที่มี traffic เยอะที่สุด หลังจากนั้นปตท.ก็ไปได้ที่ข้างๆมาอีกประมาณ2ไร่ ดิวอยู่นานมาก ผมยังอยู่ทันตอนที่อาจารย์วี ไปทำที่อื่นแล้ว ผมยังอยู่ที่ AW ปั๊มนั้นน่ะ สมัยก่อน AW ขายประมาณสัก 700,000 นะครับอาจารย์ ผมก็จะหาทัวร์ไปลง ทัวร์จะโทรมาแล้ว วันนี้ 12 ที่เราก็จะเตรียมโต๊ะไว้ กินเสร็จทัวร์ก็ไปละ เราก็เก็บโต๊ะ เราก็ได้ลูกค้ากลุ่มหนึ่ง แต่หลังจากที่ปตท.เข้ามาบริหารแทนเจ็ต มีการปรับเป็น premium grade มันเกิดร้านอาหารคู่แข่งเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ย้ายไปอยู่แมคโดนัลล์ ผมก็เถียงกันตอนที่ทำ feasibility เขาบอกว่าร้านเนี้ยยอดขาย2ล้าน ผมเถียงหัวชนฝาเลย ผมบอกต้องไม่ต่ำกว่า4ล้าน เขาถามว่าคุณรู้ได้ยังไง ผมทำ AW มาก่อน ผมขาย 700,000 ถ้าคุณไปขาย2ล้าน คุณอย่าไปดีกว่า ก็ปรากฏเปิดเดือนแรก แมคโดนัลล์ฟาดไป7ล้าน ยอดขาย เพราะมันถูกที่ถูกจังหวะเลย ขาออก drive thru ซื้อเสร็จฉันไม่ต้องรอแล้วคุณจะไปจอดปุ๊บ ฉันปุ๊บไปแล้ว ออกเดินทางได้แต่น้ำมันไม่ต้องลงจากรถ นะครับ เพราะฉะนั้น location ส่วนหนึ่งนะครับ สินค้าคุณ match กับกลุ่มไหม ถ้าคุณไป ตรงกลุ่มที่คุณไม่มีลูกค้า ต่อให้ร้านคุณสวย ambient ดี branding ดี คุณก็เหนื่อย นะครับ เพราะฉะนั้นจากที่ย้อนไปครั้งแรก branding ของคุณมี จะเลือกตรงไหน เราก็จะมีการชี้ให้คุณเห็นว่า เฮ้ย ด้วยเงินที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณจะไปตรงไหนดี ไปซ้ายหรือไปขวา ถ้าไปขวาแล้วคุณทำไงต่อ แต่ถ้าคุณไปซ้ายคุณทำไงต่อ อันนี้เดี๋ยวมี detail ในเรื่องของคลาส
ครับ